อ่ะสวัสดีครับ พบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง แบกคิวขึ้นดั้งนะครับผมก็เป็นการช่วงเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดแล้วก็อธิบายกันสดนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมก็ครั้งนี้เล่นในเซิร์ฟ tygem นะครับผม ไอ ดี เจ็ดดั้งนะครับปะทะ คนจีนนะครับเจ็ดดั้งเช่นกันนะครับผมโอเคอ่าอันนี้เขาเปิดเกมจุดดาวกับสามสี่ใช่ไหมครับอ่าแต่ก่อนเพื่อนที่จะรับชมรับชมเกมนะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับผมและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ตามที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคการเล่นจุดดาวกับจุดสามสี่ก็อ่า เอ ไอ มักจะเล่นตรงนี้นะแต่ว่าผมเห็นโปรชอบเล่นตำแหน่งนี้กันเอ้ยโอ้ผมตอนแรกว่าผมว่าจะเล่นตีสามสี่ซะหน่อย โอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรตาม <laughs> ตามน้ำไปมันก็เป็นโจสกิเหมือนกันนะครับ โอเคนี้เราก็อาจจะเชื่อม ทีนี้ พอหลังจากเนี้ยนะครับผมเราอาจจะทิ้งมือไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าต่อให้สีขาวโจมตีมาในลักษณะนี้อ่าสมมติเราไปเล่นที่อื่นใช่ไหมครับถ้าโจมตีเราสามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้โดดหนีออกมาได้นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นผมเล่นเข้าสามๆเลย โอเค เขาปิดด้านนี้เขาแสดงว่าเขาต้องการโฟกัสมาทางด้านนี้แหละนะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนี่ผมก็เล่นตำแหน่งนี้ โอ้ แต่เม็ดนี้เนี่ยสิที่ผมไม่ ไม่คุ้นแท้ เนื่องจากตรงนี้มันตีไกลเกินไปแล้วว่าแล้วตรงนี้ก็มีพื้นที่ตรงนี้ ไกลเกินไปด้วย อืม ตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะเล่นอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าแบบ ถ้าเล่นอย่างนี้ผมก็สามารถกระโดดได้แต่นี้เราก็ก็ยังกระโดดได้อยู่ดีป่ะ กระโดดแล้วก็ค่อยค่อยสไลด์ด้านล่างตรงนี้ก็ก็ได้นะ เออเหมือนกัน ทีนี้ปัญหาประเด็นคือเมนี่เขาอาจจะโจมตีมาใกล้กว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งผมคิดว่าโจมตีใกล้ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะนะ โอ้เขาก็ กำลังจะตกเหมือนกันนี่แฮะ อืมอันนี้ก็เป็นเชฟนะครับผม อันนี้เป็นเชฟที่เขาจะสามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้จึ๊ก ลาตรงนี้หรือว่าเราเขาอยากจะโจมตีตำแหน่งนี้ต่อนะครับผมแล้วก็เล่นนี้ได้ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะตรงนี้เราผมสไลด์เลย นี่ ไม่อยากให้เขาได้พื้นที่ด้าน ตรงนี้นะครับผม โอ้ เขาเล่นเม็ดนี้เหรอ เขาเล่นเม็ดนี้ ถ้าผมต่อออกมาตำแหน่งนี้เขาสามารถเล่นเม็ดนี้ได้ แล้วผมก็เล่นเม็ดนี้แต่ว่า เราผมก็จะเชื่อมกันแต่เขาสามารถที่จะเล่นเม็ดนี้ได้เนี่ยสิ อืมหนึ่งสองสามตัดโช ชึบชึบชึบ อืมแต่ถ้าผมถอย ถ้าผมถอยเม็ดนี้มันก็ ปิดพื้นที่มันก็ใหญ่ อืมงั้นเราเล่นตำแหน่งนี้แล้วเราก็เป็นเต็มที่เราอาจจะขายแล้วแล้วก็กินสองเม็ดแทนนะครับแล้วก็โจมตีสองเม็ดสามเม็ดแทน นั่นไงอ่าถ้าเล่นเม็ดนี้ ถ้าเล่นเม็ดนี้ผมมีหมากเชื่อมอยู่แล้วนะครับตำแหน่งนี้ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเล่นตัดไปเลย ถ้าเล่นงี้ผมก็เชื่อมเอาอุ้ยที่ไม่ได้ที่ไม่ติด โอ้ ปิดเม็ดนี้หรอ เอ้ยตรงนี้เราก็เซนเต้ ที่เท่ากับว่าตรงนี้พื้นที่เขาก็จะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นข้างนอกนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้ผมก็ไถต่อเลย <laughs> ไม่ไม่รอ <laughs> อ่าฮะ อ่าตรงนี้ผมน่าจะ เขาเรียกอะไรรอดแล้วถ้าเขาปิดนี้ผมก็แค่ตั้งลงตรงไหนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะเล่นเบียดก่อนสักทีหนึ่ง นี่เอาแบบเอารอดชัวร์ อ่าถ้าเล่นด้านนี้ แล้วจะรอดเปล่าไม่มันก็ไม่ชัวร์ฮะเพราะว่าตรงนี้เขาอาจจะทำให้เป็นห้องปลอมได้ อืม ถ้าตรงนี้เป็นห้องปลอมผมก็ เอ้ยแต่ตรงนี้เขาต้องรับมืออยู่แล้วเนาะเออเป็นเซนเต้นี่ โอ้ เขาเล่นเม็ดนี้แสดงว่าเขาไม่อยากให้ตรงเนี้ยปิดแล้วกลายเป็นเซนเต้ใช่ไหมครับตรงนี้เขาอยากจะฆ่าผม แต่ถ้าจริงๆแล้ว เอาจริงๆนะ ผมเชื่อมตรงนี้ผมก็รอดแล้วหรือเปล่าเอ้ยไม่รอดนี่ ใช่เพราะเขาสกัดจุดตรงนี้ได้ เนี่ยถ้าผมเล่นตำแหน่งนี้เขาจะสกัดจุดได้แล้วก็ ผมเชื่อมด้านนี้เขาก็จะตัดตรงนี้อืมโอเคงั้นแสดงว่า ตรงนี้มา ผมก็คงต้องหนีออกมาแล้ว ประเด็นคือจะหนีออกมายังไง <laughs> อยากเล่นเม็ดนี้มากเลยอะเนี่ย ถ้าผมคิดว่าถ้าผมเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมครับ เขาเล่นเม็ดเนี้ยออกมาเขาน่าเอ้ยก็น่าจะเล่น ได้อยู่นะ หมายถึงว่าถ้าผมเล่นนี่เขาก็จะปิดตรงนี้เขาได้มาเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามยี่สิบแต้มหรอ สิบ วิได้อยู่นะเล่นตรงนี้ได้อยู่นะ ก็ตตีตรงนี้ผมตีให้เขาไปยี่สิบแต้มใช่ไหม ถ้าผมตีเขาไปยี่สิบแต้มนะเห็นไหมผมว่าละ อันเนี้ยผมตีเขาไปยี่สิบแต้มตรงนี้ผมจะมีอยู่ประมาณสิบแต้ม ตรงนี้สี่ห้าเป็นยี่สิบสิบห้า ใช่ไหมครับตรงนี้เขามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแต้ม
철 기 를 시작합니다.
อืม อันนี้ไงผมเล่นนี่ก่อนแล้วกันเนาะ อย่างน้อยก็ไม่ให้พื้นที่ตรงนี้เขาได้ง่ายๆเนาะ อย่างนี้ผมตีให้เขาไปยี่สิบแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยเห็นไหม หก สาม สิบแปด ก็ผมตีให้ยี่สิบเลย เวลาผมนับแต้มผมนับแบบนี้แหละ แบบถ้าเป็นเกินสิบห้านะครับผม สมมุติว่า ถ้าเป็นสิบสองอย่างเงี้ย ผมจะตีเป็นสิบ แต่ถ้าเป็นสิบสามเนี่ยผมตีเป็นสิบห้า ถ้า เกินเป็นสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยผมตีไปสิบห้านะครับ แต่ถ้าเป็นสิบแปด สิบเก้า ผมตีไปยี่สิบเลยนะครับผม ผมนับแต้มแบบนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ตามโจเลย ผมตีให้เขาได้พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ทีนี้ผมก็จะตรงนี้มาอีกสิบห้าป่ะ อ่า ได้เพิ่มมาอีกสาม ห้า ประมาณสิบห้าแต้ม อันนี้ผมเล่นต้องเล่นนี้แล้วล่ะ ปิด โอเค เล่นนี่ออกมา ก็เป็นโจสกิเลย ตรงนี้ผมก็ได้มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า นะครับผม อ้อ อืม ตรงนี้เขากดหัวเหรอ กดหัว เขากดหัวเราพื้นที่เราได้
마지막 입니다.
ถ้าเล่นนี่เราตัด
하나,
สอง สามสี่
둘, 셋,
อ่า เล่นนี่แล้วกัน
넷, 다섯.
อย่างน้อยถ้าเขาได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ป่ะ น่าจะเพิ่มมาอีกสี่แต้ม ผมก็จะได้มาอีกสี่แต้มเช่นกันนะครับผม ตรงนี้เขามี double เล่นนี่ เล่นนี่ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่น double ฮันเน่ดีไหม เราจะเล่น double ฮันเน่ได้ก็ต่อเมื่อ เราแข็งแรง นะครับผม ถ้าผมเล่นนี่คุณโดนเขากดอีกแน่นอนเลย
마지막입니다.하나,
อืม
둘,
อ่ะ
셋.
ทีนี้ผมก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ส่วนเขาได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม อันนี้ผมต้องเชื่อมแล้วล่ะ เขาต่อออก อ่า มันก็จะมีเม็ดที่หนึ่งคือผมเล่นนี้นะครับผม กับสองเล่นตำแหน่งนี้ นะครับผม ในการสองเม็ดแล้วมีแผลตัดอย่างนี้ การเล่นมินิมาผมคงข้างกดดันนะ ถ้าเล่นนี่เขาต่อออก ผมก็จะสามารถงัดตรงนี้ได้
마지막.
ไม่เอาอ่ะ กลัวเสียว <laughs> เล่นดีดีกว่า เสียวเสียว คือแบบผมอยากเอาแต้มชัวร์ไปเลยอ่ะนะครับผม โอ้แล้วเขาเข้าสามสามแล้ว เรามีด้านนี้ที่ใหญ่นะผม เราก็ต้องปิดด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหม อ่าฮะ ทีเนี้ยประเด็นคือว่าผมมีพื้นที่ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าผมปิดตรงนี้เขาทะแยงใช่ไหมครับ อันนี้ผมกดเลย น่าจะต้อง น่าจะแบบ double ฮันเน่ double ฮันเน่ปุ๊บปุ๊บเขาได้พื้นที่ตรงนี้ปุ๊บ เราจะเสียเซน แต่ว่าเราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เลยทั้งหมด โอเคเรากินนี้ เขารีบเล่นไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเล่นนี่ผมก็ต้องเล่นตำแหน่งนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ผมได้พื้นที่ตรงนี้มาทั้งหมดละโอ้ โอเคโอเคอันนี้เป็นพอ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  อันนี้หน่อยจึ๊ก สามสี่ห้า อ่าเล่นนี่ผมสามารถทะลวงตรงนี้ได้นะ นี่ออกมาไม่ค่อย work เล่นนี่
마지막입니다.
หนึ่ง
하나,
หนึ่งสองสามสี่ตัดช่ออืมโอเค
둘, 셋, 넷, 다 섯.
เนี่ยผมกลัวเม็ดนี้อ่ะดิเนี่ย จริงๆผมคิดว่าเขาอาจจะเล่นตำแหน่งนี้ป่ะนี้น่าจะโจมตีผมหนักป่ะ เนี่ยที่ผมเล่นเป็นเนี่ยเพราะว่าเม็ดต่อไปเนี่ยถ้าเขาเล่นที่อื่นผมจะเล่นถอตุยตรงนี้ต่อได้นะฮะ มันก็เลยแบบเขาเรียกอะไรมาต่อเนื่องเนาะอืม เขาปิดจึ๊กจึ๊กจึ๊กผมรอดหรือยังผมขอคิดก่อนจึ๊กจึ๊กตัด โชะจึ๊ก
마지막입니 다.
ยังไม่ชัวร์แฮะ
하 나, 둘, 셋,
แต่ตรงนี้ไม่เสียตรงนี้มันไม่ได้เซ็นนะดิ
넷, 다 섯, 여 섯, 일 곱.
อันนี้ได้เซ็นปะ มัน ถ้าผมทิ้งมืออ่ะ มันโดนตรงนี้ต่อได้ เนี่ยเนี่ยตัดโชะโชะอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็ยังไม่ได้เป็นห้องอ่ะ โอ้โหโหดจังแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่ทิ้งเขาไม่รับมือกับเม็ดผมเหรอเนี่ย ถ้าผมตัดโชะตัดโชะเขาเชื่อมเหรอ เชื่อม เฮ้ย ได้เหรอผมไม่รู้เหมือนกันแฮะ นี่ถ้าผมตัดเขาเล่นนี่อัตลิเช็คสิอ๋อโอเค เวลาตัดเราก็ตัดด้านที่เขาไม่เอานะฮะ นี่เช่นไหมนี่ อ่าเม็ดนี้เขาเอาใช่ไหมครับผมก็จะอัตลิตรงนี้ต่อ อืม ผมไม่สามารถต่อตรงนี้ได้ถ้าต่อนี้ปุ๊บมันก็แค่ เขาก็แค่หนี แบบนี้โชะแล้วก็ปิดล้อมเรา นั้นผมก็อาศัยตรงนี้แล้วกันอัตลิ เอาเซนเต้เลยอ่าตรงนี้เดี๋ยวน่าจะได้เซนเต้ยัง อ๋อยังนี่เขามีตรงนี้อยู่ เขาขู่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอเคงั้น เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยแต่ถ้าเราปิดตรงนี้เลย ก็จะหมดเซนเต้แล้วนะนี่ไง อืม เมนี้นะครับผมมีหมากต่อเนื่องคือกระแทกเมนี้นะครับผม โอเคถ้าอย่างนี้อ่าตรงนี้ ปิดตรงนี้ แต่ว่าเชฟตรงนี้เขามี ตรงนี้อยู่นะครับผมมีหมากต่อเนื่องคือเมนี้นะครับ คิดว่าทำอะไรไม่ได้นะถ้าเขาเล่นตรงนี้ผมมีหมากนี้ช่วยอยู่แล้วนั่นไงเห็นปะ อ่าผมกำลังตึกแล้วตัด แล้วก็อัตลิเมนี้ไม่ได้ใช่ไม่ได้ผมคิดแล้ว เนี่ยตัดปุ๊บผมอัตลิเนี่ยต่อลงแล้วผมอัตลิเม็ดนี้ อืม ชึบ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 ใช่ใช่ ใช่นะ ใช่แหละ
마지막입니다.
อ่ะอัตลิ แล้วก็ค่อยอัตลิเม็ดนี้ อัตลิแล้วก็กินเม็ดนี้ แล้วก็เชื่อมโอ้ โอเคแล้วก็เชื่อมเหมือนผมไม่ค่อยดีเลยไงไม่รู้ <laughs> ผมก้อนแต่ว่าเขาก็ตายเนาะแต่เขาเหมือนแบบแลกเราได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแลกระหว่างสองจุดนี้ผมคิดว่าเขากำไรนะเนี่ย อืม ตรงนี้ผมต้องล้อมแล้วตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้เขาแข็งแรงกว่างั้นผมเล่นนี้ อืมโอเคกระแทกนี่เลย แล้วก็ปิด โอเคแล้วก็เชื่อม เม็ดเชื่อมเป็นเม็ดรูปร่างนะครับผมก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าผมต่อลงอ่ะมันมีเม็ดกระแทกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนแป๊บนึงนะ สมมติว่าผมต่อลงใช่ไหมครับ เขายืนไปเนี่ยอนาคตเนี่ยมีเม็ดกระแทกเม็ดโอ้โหอะไรเยอะแยะเลยอะนะครับผม อันนี้ผมต้องยืนแล้ว ถ้าเอาตรงนี้ไปมันก็เหมือนแบบหมากผมกระจกตัวเกินไป โอเคปิดพื้นที่ โหแต่ตรงนี้บ้านเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย ถ้าเราผมตีให้ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน เท่ากันปะ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้หกสามสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม โอ้โหสามสามแต้ม เรามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
마 지막입니다.
สี่สิบอ่ะตีให้สักสี่สิบแล้วกัน
하나, 둘,
อืมมันใหญ่เกินไปแล้วนะเมนี้
셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱.
อ่ะมันจะเริ่มใหญ่เกินไปแล้วนะ สีสีขาวบริเวณนี้นะ อืมขอทำลายพื้นที่ก่อนโอ้นี่เขาชัดเจนมากเลยเนี่ยเอาพื้นที่ตรงนี้โอ้โคตรชัดเจนอะถ้าผมอัตลิต่อออกมาตรงนี้เขาปิดนี่เขาได้ใหญ่มากถ้าผมเล่นนี่เขาต่อลงแล้วเล่นนี่เขาเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่ก่อนอัตลิแล้วเล่นนี่เหรอกินสองสาม
마지막입니 다.
น่า ได้อยู่นะขายเลยอะตอนนี้ขายตรงนี้ละหนึ่งเม็ดให้เขาก็จะขายให้เราวะเล่นนี่ก็คือแบบถ้าเขาอัตลิไปนี่ผมเล่นนี่นะครับผมหรืออัตลิไปนี่อ่าโอเคเขาต่อออกอืมต่อออกเราก็ต้องต่อสักทีนึงคือขายแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย <laughs> โอเคเขากินใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกว่าแล้วเนาะว่าผมจะขายเนาะผมก็ขายเลยแต่ว่าคือทำให้เขาได้พื้นที่จำกัดอยู่แค่นี้ผมว่าผมโอเคนะคุ้มอยู่นะทีนี้แล้วผมเล่นต่อออกมาเขากระโดดจึ้งทำลายบ้านผมนั้นผมเล่นแถวๆนี้ก่อนไหมถ้าผมเล่นแถวๆนี้ผมคิดว่าน่าจะ
마지막입 니다. 하나, 둘,
น่าจะกดดันเขาก่อนแล้วค่อยปิดตรงนี้มะเนอะ
셋, 넷, 다섯,
ตรงไหนกดดันอะ
여섯, 일곱.
กระแทกเลยปากเม็ดเนี้ยมันยังไงเขาต้องรับอะอะถ้าสมมติว่าเขารับถอยเม็ดนี้อ่ะก็เสร็จผมแล้วผมเล่นนี่นะครับผมอ้าวแต่เขาเป็นถอยด้านนี้แทนแฮะเฮ้ยแต่ถอยด้านนี้เอ้ยเขาโดนผมกดดันต่อเม็ดนี้ต่อเม็ดนี้ยังไงเขาก็ต้องรับอีกรอบนึงจริงๆผมคิดว่าเขารับเม็ดนี้ไม่ค่อยดีนะอืมแล้วเราก็ต้องปิดเอ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติเราเล่นนี่จิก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 โอ้ยปิดเลยนี่อันนี้ใหญ่กว่าแล้ว อันนี้เราเบียดเลยจึ้ง แหละเราก็จะได้พื้นที่โอ้ตรงนี้ออกมาเรารับต้องรับแล้วนะ รับในดีเล่นนี่เล่นนี่ เล่นนี่เป็นนี่ตัดนี่ เพราะเล่นนี่ผมอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้เขาบุกพื้นที่ผมได้ถ้าผมต่อลงเขาบุกแน่เลย อืม
마지막입니다. 하나,
ถ้าเล่นนี่เขาตัดโช
둘, 셋,
ตะลิ
넷, 다섯,여 섯,
สามสองโอเคเล่นนี่แหละ
일곱. 초읽기를 시작합니다.
ทีนี้ผมก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด แปดแต้ม เก้าสิบ อ่ะตีสักสิบแต้มแล้วกัน โอ้ อันนี้ก็ใหญ่เกิน โอ้ ใช่ ผมต้องรับ ไม่งั้น ตรงนี้น่าจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าผมไม่รับปุ๊บมีเม็ดตัดโชเชะอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมน่าจะเป็นปัญหาของผมแหละ อ่า โอเค เล่นนี้ผมก็ปิดดีครับ อืม อันนี้ถ้าผมเบียดเขาจะเซนเต้ไหม แต่ถ้าเขาเบียดเอาเซนเต้แน่นอน <laughs> ชึบชึบอัตลิ เฮ้ย เซนเต้นะ เซนเต้นะ โอเค เชื่อม ป๊อป เซนเต้ปะ เขา เอ้ย โอเค ถ้าเขา คุยกันได้ เล่นนี่ เล่นนี่เลย อันนี้ใหญ่มาก อ่า ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ก็ เซนเต้ เบียดนี่ก็ นี่ต่อลง นี่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้วของเกมแล้ว โอ้ นี่ผมเล่นต้อง ต้องเล่นตำแหน่งนี้เนาะ อ๋อ โอเค เล่นนี่ถ้าอย่างนี้ ถ้าเล่นอย่างนี้ผมรอดแล้ว รอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าแบบ ถ้าจริงๆแล้ว จริงๆ ตรงนี้ถ้าเขาทิ่มอะไรเงี้ย ผมยังค่อนข้างกลัวกว่านะ เล่นนี่เขาอาจจะกลัวผมเล่นอย่างนี้สินะ อย่างนี้สินะ อ่า ประมาณนั้นสินะ โอ้ ตรงนี้มีปัญหาปะเนี่ย เพราะเขามีต่อออกตรงนี้ ตัดโชว์ อืมฮึ
마지막입니다.
อ่ะเล่นนี่แล้วกัน กันเหนียวกันเหนียว เพราะว่าผมมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้กับตรงนี้ผมว่ามันน่าจะใหญ่กว่าปะ อันนี้เขาเอ็นเกมตรงนี้ผมก็เล่นนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบหก สิบหกแต้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ตรงนี้ผมมียี่สิบแปดแต้ม โอ้ อันนี้ใหญ่นะเนี่ย เขาตัดได้ ปิดนี่ก่อน อ่า อันนี้ถ้าเขากินก็นั่นแต่เราเชื่อม โอเค เขาเชื่อม โอเค เพราะว่าผมได้สามแต้มไง ถ้าผมกินเสียสามแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตรงนี้ใหญ่นะ อืม
마지막입니다. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯,
อ่า อันนี้
여섯.
นี่น่าจะใหญ่ น่าจะแบบต่อเนื่องกับตรงนี้ได้ อืม สาม ปิดนี่ อันนี้น่าจะใหญ่ด้วยว่ะ อันนี้แค่รถเขาอย่างเดียวอ่ะดิ อ่าฮะ
마지막입니다. 하나, 둘, 셋, 넷,
หนึ่ง สองสาม
다섯, 여섯.
อันนี้แหละมั้ง ตรงนี้ผม โอ้โอเค อันนี้เรารับก่อน ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามสิบเจ็ด แต้ม สามสิบเจ็ด แต้ม อืม
마지막입니다.
ปิดกับทะแยง
하나, 둘,
ถ้าปิด
셋, 넷,
เราปิดนี่
다섯,여 섯.
โอเค นี่ใหญ่ น่าจะใหญ่กว่า อันนี้มันมีหมัดต่อเนื่องโดยเขาทิ่มจึ๊กจึ๊กอะไรอย่างนี้ได้ นั่นไง อ่าฮะ นี่เราต้องเชื่อม เชื่อมปุ๊บ ทิ่มตรงนี้ โอเค เชื่อม เฮ้ย เกมนี้จะจบเร็วอีกแล้วปะเนี่ย เขารีบไปนอนหรือยังไง อ่า ทิ่มก่อน โอเค เล่นนี่เลย เซนเต้ จริงๆผมนึกว่าเขาจะทิ่มเลยนะเนี่ย ทิ่มสวนเลยนะ ตรงนี้เรามีบ้านหลังนี้ใหญ่ ตรงนี้เขาก็ใหญ่เช่นกัน นี่ก็ใหญ่เช่นกันนะเนี่ย โอ้สองโอ้เขามีหนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง
마지막입니 다.
เรามีหนึ่งหลัง สองหลัง
하나,
อันนี้เรียกหลังหนึ่งได้ไหมเนี่ย
둘, 셋, 넷.
อ่าฮะ อืม โอเคแล้วนี่ก็ นี่ก่อน โอ้เขาปิดนี่เหรอ อัตลิ ทิม อัตลิ เม็ดนี้ อืม อันนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้หลังเขาใหญ่อะสองหลังเลยอะ ต้องต้องดูว่า เขาโอ้เขากินได้สามเม็ดด้วย สอง เก้า ต้องบวกเขาไปอีกประมาณแปดแต้มครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สอง สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด โอ้โห สองหลังเดียว สี่เอ็ดแต้มเลยเหรอ
마지 막입니다.
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
하나,
หก เจ็ด แปดเก้า
둘,
สิบ สิบเอ็ด สอง สาม
셋,
สี่ สิบห้า สิบหก
넷,
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
다 섯,
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
여 섯,
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
일곱, 여덟, 아홉, 열.
เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้ย ผมแพ้ เวลา จี้ บ้า โอ้ นำสิบหกแต้ม เมื่อกี้ผมจิ้มแล้วนะ ทำไมจิ้มไม่โดนอ่ะ ปากกาทาสกิ กินผมเสียเหรอ เอ้า อ้าว อ้าว เดี๋ยว จิ้ม อ้าว ก็จิ้มได้นี่ <laughs> เอาแพ้เฉยเลย โอ้ เป็นการไม่แพ้อีกแล้ว ผมกำลังนับอยู่เลยอ่ะ ตรงนี้มันเท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย สี่ ตัวเขาสองหลังสี่สิบอ่ะ ตรงนี้ผมมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สองหลังนี้ยังไม่เท่ากับสีขาวเลย สามสิบแปด เขามีสามสิบแปด เขามีสี่สิบ เรามีสามแปด ตามอยู่สองแต้ม อ่า ตามอยู่สิบแต้ม แล้วกันต้องบอกเขาอีกสิบแต้มใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามสิบห้า กับอีกก็เป็น สี่สิบห้าครึ่งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสาม ตอนนี้ผมนับได้อยู่ประมาณ ห้าสิบสาม กับ สี่สิบห้า ผมน่า นำอยู่ประมาณ เจ็ดหรือแปดแต้มครึ่ง แต่ทำไมนี่เขาให้ผมตั้ง อ๋อ ลืมบวกโคมิใช่ไหม อืมฮึ <laughs> งง ไหน ชวนเขาใหม่สิ อ่า เขาเล่นด้วยนะเนี่ย แต่ผมไม่เล่นหรอก <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ ผมวันนี้เดี๋ยวผมขอไปแก้มือก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ